แต่เรื่องยกรู้กันตัว เม็ดการได้กระเทียมหมดเลยน้อง เทียมหมดเลยการ ตึงเทียมหมดเลยการแตกเลย การก็แตกกัน
อยากทราบว่าวันนี้ที่มาร้องเรียน
ครับ
เรื่องเกี่ยวอะไรครับ
เอ่อเรื่องรถที่เสียหายครับแล้วก็โทรศัพท์สูญหายด้วยครับ
สูญหายยังไงครับในวันเกิดเหตุหรือว่ายังไง
ในวันเกิดเหตุ
ลองอธิบาย เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
ครับก็คือในวันที่ตำรวจเข้ามาจับกุมก็คือได้ยึดยึดโทรศัพท์ไปตรวจสอบยึดมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็คือวันที่ผมประกันตัวออกมามาติดต่อทรัพย์สินคืนก็คือโทรศัพท์สูญหาย ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังหาไม่เจอ เดี๋ยวหาเจอแล้วจะติดต่อกลับมาอีกทีนึงใช่แล้วก็คือมอเตอร์ไซค์มีการเสียหายทั้งสองคัน
โทรศัพท์เป็น รุ่นอะไรครับ
iPhone สิบเอ็ด ครับสีม่วง
วันเกิดเหตุเนี่ยเราโทรศัพท์ไว้ที่ไหนในตัวรถหรืออยู่ที่ตัว
อยู่ที่ตัวครับถือไว้อยู่ที่ตัว
ตอนที่ตำรวจยึดหรือว่าไง
ใช่ครับ
จำหน้าเจ้าที่ตำรวจได้หรือเปล่า
จำได้ครับ
จำว่าคนที่ยึดน่ะโทรศัพท์เราไป
จำได้ครับ
จำได้ป่ะ
คือมีมีหลายคนก็คือเขาให้วางไว้แล้วเขาก็เอาไปพร้อม
วางไว้ที่ไหน
อ่าคือขณะ
เอารถมาโรงพักหรือยังหรือว่า
ยังครับขณะเข้ามาจับกุมที่บ้าน ก็คือผมถือไว้เขาให้วางผมอ่าวางโทรศัพท์ไว้ แล้วก็ตอนที่นำตัวมาที่สน.คือตำรวจเป็นคนหยิบมา
ตอนที่โดนจับเขาแจ้งข้อหาว่า
เอ่อหมายจับครับร่วมกันลักทรัพย์ในยามวิกาลใช่ครับ ครับก็คือเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ทางตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้เข้ามา แสดงหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการครับแล้วก็ได้ทำการยึดรถ ก็คือเป็นรถของกลางที่อ้างว่าใช้ในการก่อเหตุก็คือเป็นกระบะตู้ทึบ นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จำนวนสามคันที่อยู่หน้าบ้าน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคดีเนาะแล้วก็ แจ้งว่าจะยึดไปตรวจสอบ ครับผมแล้วก็ได้นำตัวผมมาที่โรงพักสภ.ปากเกร็ดครับ แล้วก็คือพอมาสอบสวนเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็คือได้ทำการ เซ็นเอกสารตรวจยึดรถกระบะตู้ทึบไว้เป็นของกลางนะครับแล้วก็ส่วนมอเตอร์ไซค์สามคันเนี่ยแฟนผมได้ติดต่อขอรับคืนณขณะนั้นน่ะทางตำรวจแจ้งว่าให้คืนได้แค่คันเดียวก็คือให้เอาไปใช้ก่อน อ่าส่วนอีกสองคันเนี่ยตรวจสอบเสร็จแล้วจะเรียกให้มารับอีกรอบภายหลัง แล้วก็ส่วนโทรศัพท์เนี่ยเขาอ้างว่า จะเก็บไว้ให้ทางสน.พระประแดงหรือจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเผื่อเขาจะเอาไว้ เป็นของกลางอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ได้ทำการยึดไว้แต่ว่าไม่ได้ลงในเอกสารที่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวยึดเป็นของกลางเนาะไม่มี ใช่แล้วก็พอส่งตัวฝากขังเสร็จอะไรเรียบร้อยผมประกันตัวออกมาวันที่แปดพฤศจิกาแล้วก็ได้มาติดต่ออ่าขอทรัพย์สินคืนก็คือมีรถจักรยานยนต์อีกสองคันที่เหลืออยู่ แล้วก็มอไอ โทรศัพท์ iPhone สิบเอ็ด หนึ่งเครื่องนะครับก็คือเครื่องนี้ สีม่วง ได้คืนมาก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์สองคันทางตำรวจคืนกุญแจถ่ายรูปว่าผมได้ทำการรับรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คืนเอกสารมาก็คือมีเล่มเขียว สองเล่มแต่ว่าเอกสารโอนลอยของมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคันเนี่ยหายไปสอง เหลือชุดโอนลอยแค่ชุดเดียว ใช่ครับแล้วก็ผมก็ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าชุดโอนหายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูให้อีกทีหนึ่งอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อมาพร้อมกับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ ผมได้ไป ที่รถอะเนาะที่ที่รถที่จอดอยู่เพื่อที่จะสตาร์ทขับกลับบ้านกลับปรากฏว่ารถมันสตาร์ทไม่ติด ผมก็เลยเอะใจแล้วก็เลยถ่ายถ่ายคลิปไว้ก่อนก็คือณจุด อ่าหน้าหน้าสนเลยที่เขาจอดรถ ไว้อะนะครับ
นอไหน
สนปากเกร็ดครับ ก็คือ
ที่นี่ใช่ไหมที่ที่วัดปากเกร็ดเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่ปากเกร็ดนี่เลยก็คือผมก็ได้ทำการถ่ายคลิปไว้ว่าผมยังไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายรถไปไหนก็คือรับกุญแจจากทางเจ้าหน้าที่มาแล้วก็มาสตาร์ทก็คือรถไม่ติดนะเดี๋ยวนั้นผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ทำอะไรกับรถแน่นอนก็คือได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านไปก่อนหลังจากนั้นสามวันผมได้เดินทางกลับมาเอารถใหม่เพราะว่าวันแรกอะผมมาผมนั่งแท็กซี่มาแล้วกะว่าจะขับรถกลับแต่ปรากฏว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดก็เลยอ่าทิ้งไว้ก่อนรับกุญแจคืนไป แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยครับให้น้องได้มาช่วยเอารถกลับ ก็คือเอามอเตอร์ไซค์สองคันกลับเสร็จระหว่างทางเนี่ยผมได้แวะร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ใกล้สน.ที่สุดเลยก็คือแวะเข้าไปแล้วก็ได้ให้ช่างทำการตรวจเช็คเครื่องยนต์ ว่าตรงไหนที่เสียหายและเสียหายเพราะอะไรครับก็คือรื้อเครื่องออกมาทาง อ่าก็คือทางเรื่องของโทรศัพท์หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งแล้วว่าถ้าหาเจอแล้วจะติดต่อภายหลังอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาเป็นอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ผมได้มีการ โทรติดตามทวงถามเป็นระยะระยะนะครับก็คืออาจจะโทรแค่วันที่เขาเข้าเวรวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเขาก็ได้รับคำตอบเหมือนเดิมครับว่า ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอ แค่นั้นแล้วก็คือ ตอนหลังเนี่ยได้มีการบล็อกเบอร์ติดต่อของผมไปผมก็เลยต้องเข้ามาติดตามที่สน.ครับแล้วก็ได้มีการ จะจะแจ้งความ
แจ้งความ
ว่าโทรศัพท์สูญหาย เพื่อ เพื่อที่ จะเอาเอกสารเนี่ยไปติดตามโทรศัพท์ เพราะว่าจะได้เอาโทรศัพท์มาเพราะว่าในในเครื่องนั้นอ่ะมันมีหลักฐานที่ผมต้องใช้ในการสู้คดีด้วย ใช่แล้วก็ ทางร้อยเวร ครั้งแรกที่ผมติดต่อแจ้งความร้อยเวรได้อ่าคุยแล้วก็โทรเรียกทางเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ยึดโทรศัพท์และมอเตอร์ไซค์ออกไปกลับมาคุยกับผมอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็ได้รับคำตอบเหมือนเดิมว่ากลับไปก่อนเดี๋ยวหาเจอแล้วจะโทรมาแจ้งอีกทีหนึ่ง แล้วสุดท้ายผมก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมกลับบ้านไป อ่าจน ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้คืนแล้วแล้วผมก็อาจจะเรียกร้องอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องส่งเรื่องร้องสื่อไปครับ ใช่ครับจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืนก็เลยวันนี้เดินทางมาแจ้งความอีกรอบหนึ่ง ครับ ก็คือเอากล่องมาด้วยแจ้งติดตามหมายเลขเครื่องให้นะครับว่าตอนนี้โทรศัพท์ถูกใช้งานหรืออยู่ที่ไหน ครับ